10 นิ้วที่ไร้แหวน สองแขนนบเจ้าก็กล่าวคำว่าสบายดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักฮักแพง พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องคำข้าว Channel เว้าภาษาญ้อ เมืองสกลนคร คนโก้ระเบอ กับผู้ข้านายคำข้าว คนบ้านนอกซอกดำ เฮ็ดนากิน ขุดดินโพน ก่นคันแทนา ขุดหัวเหล่าเกาหัวหญ้า คิดบ่ออก ซอกบ่มา หาบ่พ้อ กะเบิ่งกันแลกัน เป็นพี่เป็นน้องกัน ฮั้วหลายหลักจั่งมั่น พี่น้องหลายชั้นจั่งดี พี่น้องบ่หลายก็หาผู้นั้นผู้นี้มาตื่มมาแถมเข้าไป ให้มันวุ่นวายสายสะเข้าไป หาน ตื่นขึ้นมาก็คือเก่าครับผม ทำมาหากินคือเก่า บุกเข้าไป สู้เข้าไป ดุละมี ซูสีละฮั่ง สิมานอนวันสันเขามันก็บ่คือได้ สิพาพี่น้องไปเบิ่งผลงานมื้อคืนครับผม ฝนจางนางหาย หลังจากที่ฝนตก ช่วงตี 4 ของมื้อคืนนี้ ผลงานสิเป็นแนวใด ไปเบิ่งเลยครับ ฝนจางนางหาย ฟ้าหลังฝน ย่อมสดใสเสมอ มาใส่มองครับ
ปลาขาวเด้อนี่
โอ้ อย่างลึก ใส่มอง ฝนตกหว่างตี 4 ตี 5 นะครับ น้ำท่วมทีบท่วมแดน บ่ได้ถ่ายไกลนะครับนี่ ถ่ายอยู่หลังบ้านเจ้าของนี่แหละ <laughs> ทุ่งนาหลังบ้านเจ้าของนี่ครับ บ้านเจ้าของนี่นะ นี่ก็คอกงัวนะครับ ถัดจากคอกงัวกับบ้าน ฝนตก 3-4 ชั่วโมงครับ เบิ่งปริมาณน้ำเพียงแอว มาใส่มองหลังบ้าน ยาวบาด พุ้นละครับ จุดหมาย โพ้นตัวพุ้นละครับ พุ้น โอ้ ไปต้นนั่นก่อนเนาะ
โอ้ย เฮ็ดนาเลยบ่
<laughs> เพียงแอวครับ เพียงแอว
ข้าวท่วมมาแล้ว
<laughs> อยู่หลังราชภัฏสกลนครเด้อครับ ตึกสูงๆ เป็นราชภัฏสกลนคร
ไปบ่ได้แล้ว
กกไม้ก่อน
ไปเรื่อยๆ ครับ โอ้
แอด อ๋อ นำลงมาถ่ายนะครับ มาให้พี่น้องป้องปาย
กดถูกใจนำเด้อ
โอ้ เริ่มท่วมเอิกแล้วนะครับ 3 ชั่วโมงนะครับ ผลงาน 3 ชั่วโมง มันจะได้กินข้าวอยู่บ่ปีนี้
เกือบชั่วโมงแล้วยังน้ำอยู่เลย
ฝั่งน้ำพุ้นก็ท่วมถนน เขาก็หาปลาไปพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ปลาเฮ็ดเวียกบ่พี่น้องเอ้ย เวียกบ่ได้กินบ่ หาซื้อกับเขาหลาย โฆษณาขายในเฟซบุ๊กครับ แซ่บ
บอนไซ
บอนไซมหากาฬ ดวง ของสว่างกับบอนไซมหากาฬครับ มักนักคอยนัก ตอนนี้ก็คือแล้วครับเด้อ
เป้าหมายโพนพุ่นละ
ตอนนี้ก็คือละ ถ้าคนอยู่ก็จะได้เบิ่งตอนคนละตอนนี้เก็บ บาทเด้อ ได้ยาม
ผลงานจากตี 4 บ่ได้ใส่ไกลครับ หลังบ้านเลย
จบ ตอนที่สอง
ตอนที่สอง ฝากกดไลค์กดติดตาม อย่าสุปะปงลงลืมกันเด้อ เป็นพี่เป็นน้องกัน ฮักแพงแบ่งปัน เบิ่งคือกัน
แบบไหนวะ
สาเหตุที่น้ำมันมาฮวบกันอยู่นี่ก็คือทางราชภัฏเขาขุดคลองระบายน้ำอยู่ด้านหลังครับผม น้ำมันก็เลยไหลมาโฮมกันอยู่นี่หมด
มอง
<laughs> พันเจ้าของแล้วบาด
บดีมองเห็นนี่แล้ว เสียไปแล้ว
<laughs>
โอ้ย ขอบคุณค่านี่เอ้ย มองบ่มีของ
ติดคือเก่า ปลาหลาย ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แต่ข้าวบ่มีแล้ว มีแต่น้ำ
เอาตายแล้วพี่น้องเอ้ย มีโคนอยู่ ปลา เสียโคนบ่ โอ้ ปลาออกแล้วพี่น้อง เห็นอยู่ แต่บ่ได้กดเบิ่ง
<laughs> ปิงมีอยู่บ่ปิง น้ำนี่มาภายในคืนเดียวเด้อครับ บ่ได้มาเด้ บ่ได้มีแต่ก่อน คืนเดียวเท่านั้น เพียงเอิก โอ้ คันแทนาบ่เนี่ย คันแทนา คันแทนา
ทะเลเนาะ ทะเลน้อย
ทะเลน้อย มัน วิถีท้องนา หนีน้ำครับ หนีน้ำ จักจิหล่อ จักกะปู หนีน้ำ ขึ้นโพนแล้ว ปูน้อย จิหล่อก็ขึ้นโพน เบิ่งไปทางใด น้ำท่วมฮูครับ น้ำท่วมฮู ใกล้จะถึงเป้าหมายแล้ว หมดบ่ หมดพอดีมะม่วงก็ได้ <laughs> เฮ็ดจั่งใดบาดเนี่ย ไม่วะ เดี๋ยวค่อยโยนไปให้เด้อ ค่อยสิซัดไปให้ เดี๋ยวแป๊บนึง ฮอดวะ มาท่าเบิ่ง หมานหรือบ่หมาน มาท่าเบิ่ง เป็นไดครับพี่น้อง ผลงานเมื่อคืน บ้า แป๊บเดียวได้นะ ท่วมทีปท่วมแดน อ้าว เป็นกำลังใจให้เด้อ ผู้ชาวนา ทำมาหากินต่อไปครับผม สบายดี